สวัสดีครับทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องนิวตันอีกเช่นเคย และอยู่กับผมนิวตันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัดคลิปสวนไดโนเสาร์นะคะสวนไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งเกมสวนไดโนเสาร์เนี่ยทุกคนก็อาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่า นี่บนที่ผมอัดใช่ไหมทุกคนก็อยากรู้ใช่เนาะเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบ การสร้างสวนสัตว์มันไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวนะไม่ใช่เวลานาน ทุกคนจะได้แบบว่าเฮ้ย ในไปสวนสัตว์แล้วไม่ได้ดูอะไรนิดเดียวเดียวแต่ว่าเขาใช้เวลาทำนานทุกคนต้องเห็นคุณค่านะครับผมเลยจะมาอัดคลิปนี้นั่นเอง นี่มีคนงานด้วยทุกคน มีคนงานด้วยมีเงินสวนผัก โอ้ทำแป๊บเดียวเอง ไม่ได้สวนผักแล้ว ผมกำลังสร้างสถานที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับจังหวะนี้ นี่ level up แล้วมีร้านกาแฟแล้วด้วย นี่กินน้ำผักอยู่ทุกคน ถ้าเกิดใครไม่เชื่อดูดิ กินน้ำผักอยู่จริงๆถ้าเกิดใครไม่เชื่อดูนี่ หวาน ไม่ขมเลย โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็ได้โชว์ด้วยนะแต่ว่า เฮ้ยต้องเกลียดอะไรอ่ะ เปล่ามีเปล่าอ๋อนี่ ลงเลยออกคือออกอ้อมมาร้านกาแฟเหรอ ฮะตลกมาก ตรงวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะกำลังจะวางร้านกาแฟนะครับนี่วางไว้เลย โอเคแล้วตอนนี้ร้านกาแฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือแบบ เฮ้ยไทเรโนซอรัสเล็กมีน้ำเลมอนผมชอบน้ำเลมอนน่ะ อ๋อต้องสร้างถนน ให้คนเดินไปกินได้ไง ทุกคนตอนนี้ผมก็จะเข้ามาในหน้าสวนสัตว์แล้วนะครับตอนนี้ นี่ไอเทมคืออะไรอ่ะ อ๋อขอตกแต่งเหรอ นี่ครับท่านผู้ชมของตกแต่งมาแล้ว ตกแต่งมา ของตกแต่งมาแล้วนี่ขยายพันธุ์พืช นี่เอาร้านนี่ก็เลยคนจะได้มากินกันนี่คนเริ่มมาแล้วทุกคนเห็นไหมคนเริ่มมาแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมผมก็ปลดล็อกละแผนขวานใจงัวแล้วนี่ผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูตอนผมสร้างมันเสียเวลาทุกคน ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูตอนผมสร้างเพราะมันเสียเวลาโคตรๆผมเลยช่วยท่านผู้ชมนี่ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชม ต้องเสียเวลา จะกดถนน ทุกคนตอนนี้ผมมีแบบไดโนเสาร์ตัวใหม่แล้ว yes ตอนนี้ผมอยากสร้าง สวนไดโนเสาร์ว่า มีร้านขายนี่ไงสวนไดโนเสาร์ใหม่ที่อยู่อาศัยมันใหม่โอ้โห โหอย่างใหญ่เลยทุกคนโห ตัดภาพมาตอนที่ผมมีไอ้นี่แล้วครับไทแรนโนซอรัสเลย นี่ทุกคนนี่เข้าใจไหม นี่เสร็จสิ้นแล้วนี่เจ้าหน้าที่ครับ คือแบบไทแรนโนซอรัสนี่คือแบบ2ที่เลยตอนนี้นะครับไทแรนโนเสร็จแล้วไทแรนโนซอรัสเนี่ยเสร็จแล้วซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมตัดภาพไป2สถานที่นะเสร็จเลยแล้วกัน ไปเลย เหมือนว่าไทแรนโนซอรัสไม่ใช่ไอตัวอะไรนะ ไทรเซราทอปหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้เหมือนมันลูกมันหรือเปล่าทุกคนผมจำชื่อมันไม่ได้ นี่นะครับก็คือแบบว่าตอนนี้เศรษฐกิจผมเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ทุกคนดูดินี่เห็นไหม มีคนนั่งเรือมาที่เกาะผมมีเนี่ยนะโห มีคนนี่ มีคนใส่เสื้อซุปเปอร์แมนมาด้วย แสดงว่าของผมนี่ต้องดีจริงๆแน่นอนนะครับ ใช่ครับต้องดีจริงๆแน่นอนนะนี่ไงมาส่งแล้วไวเกินเฮ้ยมันจะจับมาเป็นผัวเมียหรือเปล่าทุกคนมันจะเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า เนี่ยผมงงมากเลยมันจะจับกันมาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า โอ้ ไม่ดีดิเฮ้ย เอาที่นี้สร้างสรรค์เพื่อเด็กๆดีกว่า แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็สร้างได้เท่านี้เท่าที่ผมจะสร้างไหวนะครับ ก็คือแบบผมแบบ สร้างได้เท่านี้เท่าที่ผมจะสร้างไหวนะครับ ก็สำหรับใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชอบเกมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีค่ะทุกคนบาย